เอ้ย ไอ้ ขึ้นหน้ากล้องเนี่ยมันมืด อภาสิทธิ์ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ พุ่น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  กล้องครับพุ่น <laughs> เออพ่อพ่อ อ่ะเออเนี่ย แกงแล้วแกงแล้วไปแกงก็มาพักผ่อนแล้วครับ ไปกินโตจีนมากอะ นอนพักผ่อนพุ่นน้องดาว นี่ครับ พี่น้อง เอฟ ซี กลับมาเมืองหลายครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้องดาวนอนเว้นกัน น้องดาวสงสัย เพลียเมื่อยแห้งให้ได้ดอก นอนเว้นอยู่พุ่นครับ สวัสดีครับน้องดาวนอนเว้นอยู่ พอให้นอนกินอิ่มนอนเต็มโอ้มีผู้เบาไงเฮา ผู้บ้านจะได้มวนบ่มางานสร้าง มวนบ่ เป็นจะได้ ว้าย
ลอยป่ามาเด้นี่
ไรเด้ ลอยลอยมาแล้วเนาะเด้
แมนบอลอยป่ามาสวัสดีครับ
ขายของหวานบ่
ขายดิบขายดีครับผม
ขายดิบขายดีบ่ได้เท่ามือเท่าตีน
แมนไม่ได้พักเลยครับผม
<laughs> ครับเอาให้มันหมานครับ ดีครับ เบิ่งน้องดาวนอนเว้นกัน เป็นไงพ่อลื่น <laughs> มีหมอนพร้อม ตาตาปุยปุยอยู่ป่ะนี่ ยังนอว่าเสียอยู่รออยู่ เออจะเป็นเสียหรือเปล่า ทั้งอิ่มทั้งเมื่อยเนาะน้องดาว <laughs> เออ เอาน้องพ้อยก็จะนอนคือกันแล้ววะ น้องพ้อยก็จะนอน นอนเว้นนอนเว้นแต่เฮ็ดงานอีกได้มื้ออื่น สวัสดีพ่อลือพ่อพ่อลือมา ดูแลนะครับ
บ่ลืมเมื่อยมื้อนี้เมื่อยละ
เมื่อยสิ มื้อได้ไปกินงานได้ครับบ่
ไปแล้วเนาะ
ไปสิก็บ่เห็น ไป
บ่เห็นแล้ว หนีมาอยู่ตัวเดียวเลยบ่ไหว
ไปอยู่หม้องไหน <laughs>
ตัวน้อยกูโมกินบ่ได้หลาย
เนาะ กินแต่พอได้กินได้ ครับพี่น้อง น้องบุญมานี่ก็สิเมื่อยสิเพลียกันติ ดาว ดาว โอ้ นอนหนุนหมอนอย่างดีนะครับ
เดี๋ยวดูช้าง
<laughs> นี่ครับ บรรยากาศยาม ยามเย็นครับ ที่มา แต่โตกินแล้ว ครับเสียดายอยู่ครับ บัวบัว นี่ว่าสิไลฟ์สดช่องน้อยไลฟ์บ่ได้ครับก็ขอโทษหลายๆครับช่องน้อยเพิ่นบ่ทันให้ คุณสมบัติบ่พอก็นะ ทำโทรศัพท์เพิ่น เพิ่นได้คนเจียว
ครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับม่วนครับม่วนมื้อนี้
ม่วนดิ เอ๊ะ ไปสิ เอาไปตรวจสภาพทั้งผีเบิ่งก่อนครับ ตรวจสภาพเบิ่งเออ เป็นจังได
ได้ได้เก่งในสองวันนอนเลย
เออ
ไม่บาไม่บาพูดถึงเดี๋ยวอีกคลิปนึง
เป็นจังได
เราอ่ะ นี่ครับ
เป็นจังไดสบายดี
ชิวๆก็ชิวๆชิวๆคนเยอะเห็นคนมาหาช้างแล้วก็ดีใจครับ
ชิวๆ ครับ
เห็น เอฟ ซี มาจากทั่วสารทิศเราก็ดีใจครับผมถึงจะเหนื่อยแค่ไหนเราก็ชิว
วันนี้น้องชายเหรอคะ
ฝากติดตามช่องสมชัยอีกด้วยนะครับ
ครับผมเออ
อะไรนะคุณจัด
สมชัยอีหลีครับ
สมชายฮะ
สมชัยอีหลีครับ
สนใจอีหลี
สมชายอีสมชายอี
สมชัย Channel
ได้
เออ ครับถามไทยสุสุกิจพี่น้องเพิ่นมา นอนอยู่ไกลแล้วมาเบิ่งทางพี่ก่อนครับ นี่พี่แสนคูณ พี่แสนคูณครับ พี่เรือนรัก บรรยากาศ เออ ลมเย็นๆมาแล้วเมื่อกี้ฮ้อนๆฮ้อนๆ
ช่วงนี้ช่วงนี้พักช้างนะครับ
ฮ้อนแฮง พักช้าง
พักช้างแล้วก็มา
พักผ่อน พักคนด้วย
พักคนพักช้างครับหนึ่งชั่วโมง เพราะว่ากลัวเขาหงุดหงิด
หงุดหงิดใจ
ใช่ครับ อันตรายช้างหงุดหงิดพักช้างก่อน
ครับ ครับผม
เราจะว่าไม่ให้ เอฟ ซี เข้าไป
<laughs> เราตามมาดูเดอะแก๊งกันนะครับ ที่งานช้าง พ่ออู๊ดมาได้เอาน้องอุ้มบุญมาด้วย ก็ขอโทษด้วยนะครับไม่มี ไม่มีใครดูแลแล้วก็ ยาวไปยาวไป อุ้มบุญมาเที่ยว ด้วย พ่ออู๊ดมากับพี่ปูเป้ครับ เอฟ ซี เฮาคือกันครับ เพิ่นพามาเป็นเพิ่นพามาเฮ็ดงานนำครับ เพิ่นก็เลยมาถิ่มไว้อยู่นี่ เลยได้มานำเพิ่นครับปีหน้าอุ้มบุญมาแน่ครับ ปีหน้าอุ้มบุญบ่พลาดแล้วครับ แต่ต้องเตรียมตัวไว้ ก่อน ตรงนี้มัน บ่พร้อมปานใดครับ ร้านเด็กคงเหนื่อย ร้อนครับร้อน ปีหน้าอุ้มบุญมาอุ้มบุญมาแท้ๆแล้วครับ มาครบทีมงานเลยนะครับบ่ขาดจักโต ปีหน้าอุ้มบุญมาครับบ่พลาดครับ ยาวๆน้ำพูดครับคนสุดท้ายให้เบิ่งดนๆครับ น้องอุ้มบุญกับปีใหม่ อุ้มบุญมา หาลูกเขยพ่ออุดมาลูกเขย มาเยี่ยมมายามลูกเขยมาเบิ่งน้องๆครับ ปีหน้าอุ้มบุญมานะ มาครับมา มื้อนี้เอาตะพอมาก่อนครับ มีได้โอกาส เอฟ ซี เพิ่นพามาก็เลยได้มาครับ พี่ลีเพิ่นก็สิมามื้ออื่นพุ่นล่ะครับพี่ลี วันเสาร์ เสาร์อาทิตย์ละ ไม่ครบครับน้องบุญห้ามพลาด ครับอ่านคอมเมนต์ก่อน ปีหน้าต้อง น้องบุญมานะ เสียดายน้องบุญอย่างเดียวเลยไม่ได้มากับเพื่อนเขา ไม่พลาดปีหน้านะครับกัน งานใหญ่งานช้าง ไหลยาวๆนะคะ
เวลาพูดยังไม่มีใคร
ครับ
คนอื่นเขากินข้าว
บุญครั้ง บุญค้างคืน คือว่าไป เอ้า
ออกแล้วเหรอ
<coughs> ยัง พี่ลียังบ่มาเด้อครับ ตัวใดมันไหน เบิ่งครับพี่น้อง ก็กางเต็นท์ พักกันแต่ห่มดีดีครับห่มแต่ว่ายามร้อนก็ร้อนอีหลี อันนี้ก็ลมบ่เข้าปานใดครับ บัวบาน จะฟาดดินได้อลูก เพื่อล่ะ พอลือขาหักไปบ่ได้ <laughs> สู้สู้สู้ ครับอุ๊ย ผม ผมบุญเตะได้แล้วครับ ก็ซ้อมไปเรื่อยๆล่อไปเรื่อยๆครับ ครับปีหน้าครบแก๊งแท้ครับ พออุตสาห์ทุกทีซื้อเลขยังบ่ถือเลยครับแต้มเดียว <laughs> พูดขาด ผู้คอยดูแลซอย มันต้องมี ต้องมีไอ้คน มาซอยลูกมือครับไปผู้เดียวก็ยากครับ พูดอยู่สามวันวันนี้ อยู่ไปครับต้องไป เบิ่งน้องอุ้มบุญอยู่บ้านครับ พี่ลีมาแล้วจ้ะไม่เห็นว่ะ <laughs> ไม่เห็นพี่ลีอยู่ไสแล้วไปเบิ่งก่อน โอ้ผมนั่งอยู่ผม ไปถามหาพี่ลีก่อนพี่ลีมาแล้วจ้ะ สวัสดีครับนั่นไง <laughs> เจอแล้ว นั่งนึกนึกว่าสาวน้อยนั่ง ไหนโอ้
สาวได้หมดสภาพ
หมดสภาพเลยเหรอ
เฮ้ยปวดขา
ปวดขาเดิน เดินแล้ว
ไปนอนลูกไปนอนดาวเอ้ย
พี่ลีมาตอนไหนนี่
มาเมื่อเช้าเมื่อ
นึกว่ามาวันเสาร์ ฮะ
ไหน
ให้มาวันเสาร์
ใครบอกวันเสาร์
เหรอ
วัน
วันนี้วันอะไรวันศุกร์
วันนี้วันศุกร์ ให้เมลี่นอนเนี่ยเป็นอย่างลูก
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนอนเลย ลูกไข่เบลลี่นอนตัว นอนไปเถอะลูกไม่เป็นไร
อาหารหลายแล้วนะครับนี่ อืม ส่วนพี่น้องนี่ที่ห้องกับหลาย
กลับค่ำๆไหมพ่ออ้วน
ไม่รู้พี่เขาจะพามาแล้วเขาไปทำงานด้วยกัน เขาจะไปยังไงไม่รู้ครับ แกใจดีเลยพามาให้ถ่ายอยู่นี่ ขาดสาวอุ้มบุญขาดสาวอุ้มบุญ มาผ่านแล้วครับปีหน้าครับ มาแต่แท้แล้วครับ เลือบก็จะมาครับ ไม่ว่าไม่เป็นไร <laughs> เขาเฮ็ดซุปีแล้วว่างานช้างเนาะครับ อยู่ตรงรถ <laughs> เห็นแล้วครับพี่พี่เห็นแล้ว หมดเลย แก๊งหมุนอุ้ยปุ้ยปีหน้า เงินชาว surin เยอะมากให้พี่เด็กๆไปถ่าย หัวเข่าพ่อลือให้ดูหน่อยจ้ะพ่ออู๊ด เขาพ่อลือบวมมาก ปีหน้า ครับปีหน้ามาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่พ่ออู๊ด ตอนนี้เอาบ่ทัน ใช่ล่ะ คน พ่อลือไปไสเนาะโอ้โห ครับนี้เที่ยวมางานสร้างครับพ่ออุดมาดู ขายดีบ่ บ่เซามือเซาตีน <laughs> พี่สองล้านตี เอาผลไม้พอทองไปครับ พอลือไปซื้อก๋วยเตี๋ยว ซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ ให้ขึ้นมาก่อน ขาหักแล้วเจอก็เจออยู่พี่น้อง ไม่ได้เอามาหรอกครับ เพราะว่า ขาดแล้วเลยบ่มา สิมาทีหลังไม่อยากอายเพิ่น <laughs> มาแต่พอกับพ่อ คอยทองเลยดีเลย ให้พ่อเสือประกบ เย็น ขึ้นให้พ่อหลุดพบเย็น ครับปีหน้ามาได้ครับมาให้ได้แท้ละ มาเจอของกินหลายจังซี่ก็สิอยู่สั่งมั่งเลยล่ะครับ ติงคิงบ่ได้เลย <laughs> อยู่คือดาวเลยล่ะ <laughs> ผมมีรถไป ขาดตอนแล้วเลยบ่บ่อยากมาแล้วครับ ขาดตอนละ
ไหวไหมครับไหวไหม โอ้ดูหน้าตาแต่ละคนไหวไหมครับไหวหรือไม่ไหวครับ
โอ้มาแล้วผู้บ่าวเสือโอ้ยผู้บ่าวเขียว มันบ่
ครับขอบคุณครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกครับ ยังไหวครับควานเขียวยังไหว
โอ้ พาน้องบ่มีไปคักแท้เนาะ
มาฮอดดุลเลย มาหาภรรยาอยู่ไป
แล้วเราพอลืมเพื่อนบนแผล ปรุงก๋วยเตี๋ยวอยู่
ไปไป ครับ สาวคือว่าสาวกินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวยัง
เอาว่ากินวะเดี๋ยวเดี๋ยวพอตีก่อนใส่เบิ้งหัวเข่าก่อนจะเข้า เอฟซีเพิ่นอยากเบิ้ง
โอ้ยอย่ามึงดูหลายตกคนไหนก็ทายแต่หัวเขาข่อยหัวเขาข่อยมันบวมเนาะ
ไป
เห็นบ่บุญ
เพราะว่าประคบเย็น
บวมหมดแล้ว
อืม
กลับไปดูหนองบ่เป็นหยังไม่มีปัญหา
นี่ ดูน้อง นี่น้องอีก
ดูหนองถ้าบวมจังซี่เพราะว่าหู้เพราะว่าเคยเป็น
เคยเป็น
อืม
หูแล้ว
ไปดวดดูดบุรีรัมย์เลย
ดูแล้วก็เศร้าเลยสิ
ก็บ่เศร้าแล้วก็เป็นอีกนั่นล่ะ
สิ
มันก็เป็นอีก
เต้
ดูดได้ก็บ่เศร้า แต่ว่า ถ้ามือใดยืนนี่โอ้ย ถ้ามือใดย่างได้แน่
กระย่างนี่ปวดเออบ่ปวด
มันบ่ปวดมันบ่บวมถ้าได้ย่างนะเลือดมันแล่น
เออถ้ายืนถ้ายืนแก
ยืนแล้วเลือดมันลงขาเนาะ
แก พี่ต้องยกขาเรื่อยๆบ่
อืม
<laughs> ยกเยอะ
<laughs> ครับขอบคุณ เอฟ ซี ครับผมกินข้าวกันครับผมหิวข้าวครับผม
ครับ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  เอาปลดปลด ปลดล็อก พักผ่อนนะเขา ครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายครับมื้อนี้ครับ พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้เลยครับ รับมื้อนี้พ่ออูดมาเยี่ยมมายาม ชาวเดอะแก๊งครับ ขอบพระคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาเบิ่งครับ สวัสดีครับปีหน้าอย่าบ่ลืมครับ พ้อกันเด้อปีหน้างานสร้างน้องบุญจะมา สวัสดีครับ